สวัสดีครับ ผมชื่อเปลือกหรือว่าพวนพันแก้วครับ ตอนนี้สิเว้าเกี่ยวกับชีวิตของตนที่เคยอยู่บ้านนอกบ้านนาครับ ท่านผู้ชมก็น่าจะฮับจะฮู้เนาะว่านี่ครับผมในวันเสาร์วันอาทิตย์ผมก็ได้มาที่นาของตนเองครับ ตอนนี้ผมก็อยากมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเกี่ยวกับนาผมครับ นาผมมันเป็นอย่างไรครับ นี่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ นี่มันเป็นลอครับที่พ่อผมเคยอยู่กับเอาอาหารสักอย่างมาไปเพื่อไว้เลี้ยงหมูครับ นี่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมแล้วก็มาดูเป็ดเลยครับ เป็ดตอนนี้กำลังลอยน้ำอยู่ครับ แต่มาแต่สองตัวนี้ครับ แต่มื้อนี้ก็มามารับชมเกี่ยวกับเบื้องนาของข้าพเจ้าเลยเนาะนี่ครับนานาของข้าพเจ้านี่ก็เขียวงามเลยเนาะเอาเขียวงามก็น่าดีอยู่เนาะแต่ว่าให้ท่านผู้ชมนี่มารับเบิ่งตัวจริงว่าการไปในนาครั้งนี้ มันจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมแต่ว่าอันทาง เอฟ สอง เอฟ ซี ทั้งหมดทุกคนก่อนเพื่อรับรู้ในการชีวิตตัวจริงของไอ้บ่าวเปลือกนี่ครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังให้จะขึ้นอยู่ในนาครับ นาของผมมันจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ นี่ครับนาของผมครับ นี่ครับข้าวครับนี่ข้าวครับข้าวก็น่าจะสวยมากครับข้าวก็เขียวงามสวยเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่นี่ผมกำลังนั่งเบิ่งข้าวอยู่ในนาครับ แต่แน่นอนครับ ผมก็มีน้ำแม่น้ำลำเซครับแม่น้ำลำเซของผมก็น่าสดีครับแม่น้ำลำเซแต่แม่น้ำอย่างนี้ค่ะงามเลยก็กลางคืนก็ผมก็เคยหาปลาครับ นี่ก็บ้านนาของผมครับ นี่ก็บ้านของผมครับ บ้านของผมก็ตั้งอยู่ไกลครับ ประมาณจากบ้านผมก็ไปอยู่สี่หลักครับ โดยมื้อนี้ก็พาไปแวะไปเที่ยวอยู่นาครับโดนแล้วที่บ่ได้มานาครับมื้อนี้ก็มาถ่ายในชีวิตของตนนะครับ ถ้า เอฟ สอง เอฟ ซี ใดหากเห็นภาพนี้อย่าอย่าให้รังเกียจคอยเลยก็อย่าให้รังเกียจผมมากครับ แต่ผมก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละใครสิดูถูกใครสิดูถูกผมก็สร้างเถาะแต่ว่าถ้าเห็นภาพแบบนี้เสิก็เห็นนำ YouTube ก็มันเป็นชีวิตจริงของผมแล้ว ผมไม่อายไผดอก เพราะว่าผมใช้ชีวิตแบบนี้ แต่ว่านาผมนี่ครับ ผมดำไปผมปลูกมาเป็นอีกเดือนเดือนครึ่งเลยครับ เดือนครึ่งครับ นาก็จังเขียวงามเลยครับ งามอุ้มทุ่มไผได้เห็นกะเขียวสบตา แต่ผมทั้งเป็นนักกวินเพลงเลยครับ ถ้าท่านใดหากได้ชอบเพลงหรือว่ามาเพลงกะผมก็มาแต่งเพลงอยู่ทงนาครับ ตอนนี้ครับผมผมแต่งเพลงครับ ตอนนี้ครับอาทิตย์ก่อนครับ ผมได้มาวันเสาร์อาทิตย์ก่อน ผมได้แต่งเพลงครับได้นั่งแต่งเพลงอยู่นี่ครับเอากีตาร์แล้วก็ฮ้องเพลงไปเลยครับ แต่งเพลงครับ แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมผมจะพาดูเกี่ยวกับแม่น้ำลำซีของผมผมอยู่เกี่ยวกับแม่น้ำลำซีที่สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ เบิ่งแม่น้ำลำซีของผม ผมก็เคยอาบเล่นในพักเฮ็ดเวียกเนาะหลังจากที่ช่วงก่อนก็เคยไถนาแล้วไถนาแล้วก็มาอาบมานี่ก็อาบน้ำนี้มันเย็นชื่นกายเนาะท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ ที่ที่มาติดตามผมในมื้อนี้แล้ว เอฟ เอฟ ซี ทั้งหมดทุกคนที่ช่วยเติมกำลังใจให้ผม ผมก็ขอขอบใจหลายเลยครับท่านผู้ชม ผมขอขอบใจครับ ผมเปลือกสายจริงครับ ขอบใจ บ๊ายบาย